ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามกันรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะข่าวโซเชียลมือนี้ค่ะจะพาไปอัปเดตว่าเกิดหยังขึ้นกับ Sexy Pancake หลังจากที่แอดมินแล้วก็นางแบบมีปัญหากันงานนี้มีลุ้นค่ะว่าจะอยู่หรือจะไป หากยังพอจำกันได้เมื่อเดือนก่อนคงบ่มีไผบ่ฮู้จัก Sexy Pancake เพจที่ดังหลายๆบนโลกออนไลน์และมียอดคนกดไลค์เฉียดล้านโดยมามือนี้ก็มีกระแสคำถามมากมายบนโลกออนไลน์ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับเพจ Sexy Pancake นั่นเองสืบเนื่องมาจากล่าสุดนั้นได้มีการออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อของแอดมินเพจอย่างคุณสุที่ควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนโตของคุณเน่งนางแบบของเพจที่ใส่ชื่อว่าแพนเค้กพร้อมทั้งการบอกเลิกยกงานที่ติดต่อให้สาวแพนเค้กไปโชว์ตัวนำนอกจากนั้นการมีปัญหาของทั้งสองยังได้ลุกลามไปถึงเหล่าแฟนๆซึ่งติดตามทั้งคู่นำซึ่งตอนนี้เริ่มตัดความเว้าใส่กันไปมาแล้ว จังใดก็ตามต้องหวังเนาะค่ะว่าทั้งสองคนจะหันหน้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหากันแล้วก็ออกมาสร้างสรรค์ผลงานดีๆอย่างคลิปวิดีโอแล้วก็รูปถ่ายออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันต่อไปเรากลับมาติดตามกันรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน